สิงหรา
ท่านสิงห์ลาโอ้ย
เอา
หญิงหญิงทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไปก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวมันตามมาทันวิ่งหนีเลย
ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหญิงขอพักที่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย
เอา แล้วองค์หญิงจะพักทำไมล่ะพระเจ้าค่ะถ้ามันตามมาทันนะ
โอ้ ย ท่านสิงหลา หญิงหญิงปวดท้องนะโอ้ยโอ้ย
ปวดท้อง
ใช่
ตาย
โอ้ย
ตั้งนมตั้งนานไม่ปวดมาปวดตอนนี้ตอนเล่นลิเก
โอ้
แล้วเจ้าภาพเลี้ยงดีหน่อยไม่ได้โอ้โหกินขนมจีนเห็นกินยับเลย
ย
กินไม่ว่ามันเก็บใส่ถุงอีกอ่ะ มันตอนเล่นมันก็ปวดจะเท่แล้วห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
โอ้ย มันมันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะท่านสิงหลา
แล้วปวด
มันมันปวดแบบบอกไม่ถูกนะโอ้ย
ปวดแบบบอกไม่ถูกเอ๊ะ
โอ้
หรือว่าองค์หญิงท้องมาประมาณแปดเก้าเดือนหรือว่าจะคลอดลูกองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ย
มันปวดแบบต่ำลงต่ำลงไหม
ใช่ใช่ใช่
แบบทวงทวงอะทวงทวงอะ
ใช่ใช่ท่านสิงหลาใช่เลย
จะคลอดลูกใช่ไหมเนี่ย
คลอดลูกเหรอ
ใช่
โอ้
ใช่ไหมใช่ไหม เคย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 คลอดลูกไหม
ไม่เค
ไม่ไม่เคยคลอด
ย ไม่เคยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งตั้งท้องเนี่ย
อ๋อไม่เคยคลอดลูก
ไม่เคยเลย
ขอเดชะแล้วไอ้โฟกลูกใคร
แล้วข้างบ้าน
อ๋อเหรอไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
เวรกรรมแล้ว
โอ้
ไม่เคยทำไงดีอ๋อนึกออกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ย โอ้ยท่านสิงหลา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตายแล้ว มาด้วยกันแล้วจะหนีไปแบบนี้เหรอฮะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี
ทำนี้กับหญิงได้ยังไงฮะ ว้ายตายแล้วท่านสิงหลาคนใจร้ายใจดำหนีมาด้วยกันขนาดนี้อย่าบอกนะว่าจะมาผูกคอตายหนีใช่ไหม
มาเอาเลย เอา
ฮะ
สู้มาจนจะรอดแล้วใครที่จะมาผูกคอตายล่ะ
ก็เนี่ยกำลังมัดคออยู่เนี่ย
ที่ทำแบบนี้ทำแบบไอ้เต๋าอะ
แล้วทำยังไงเล่า
ก็คือที่นี่เขาไม่มีขื่อไม่มีแปรใช่ไหมก็หม่อมเลยจะมาเป็นขื่อมาเป็นแปรให้โดยการให้องค์หญิงจับผ้าผืนนี้แล้วก็ดึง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 เดี๋ยวเด็กก็ออกเองแหละ
เฮ้ย พอพอดึงดึงนี่คือออกเลยใช่ไหม
ใช่
ได้เลยนะงั้นงั้นหญิงดึงเลยนะโอ๊ย
ดึง ดึงเลยดึงเลยดึง
โอ๊
ดึงดึงเออดึงเลยเออเบาเบา
ย โอ๊ยท่านสิงหลา
โอ้โห
ไม่เห็นจะออกเลย
จะออกบ้าออกบอเลยละคอจะหักก็ดึงถ้าจริงจัง
ก็บอกให้ดึงดึงดึงแล้วก็ออกแหมแค่เนี้ยทนไม่ได้เลี้ยวแรงไปไหนหมดฮะ ไม่เคยเข้าบ้านเข้าช่องเลยไง ขับรถล่อนไปล่อนมาอยู่นั่นแหละ
ทำไมเนี่ยมึงหึงกูไงเนี่ย
ฮะ
ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉัน
แหม อ๋อยังว่าคิ้วสวยนะวันนี้ อ๋อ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 อยากหล่อก็ว่างั้นเถอะอ๋อ
ยังไม่เข้าที่เว้ย ไม่ต้องดึงงี้ดึงงี้ไม่ได้ละ
แล้วทำยังไงเล่าทำยังไง
ดึงงี้ไปคอหัก ไอ้ลูกลิเกเนี่ยก่อนจะออกน่ะ มันต้องร้องก่อน
ร้องก่อนเหรอ
จริงๆไม่ต้องดึงมากหรอกดึงธรรมดาเดี๋ยวออกเองละให้เราตั้งใจอ่ะ
ยังไงเล่า
ทำไม มันออกยากออกเย็นยังไงเด็กเนี่ย
ก็มันไม่ออกนี่ก็คนมันไม่เคยก็บอกแล้วอ่ะ
ออกยาก
อืม
เด็กออกยาก
อืม
จะออกไม่ออกเด็กอะไม่ออกเดี๋ยวเอาเข้านะ
เดี๋ยว อะไร
เอาผ้าเข้าไปเก็บ
ใจหายหมด
ร้องก่อน
เราร้องไม่เป็นนะ
เดี๋ยวสอน
ร้องยังไงล่ะจ๊ะ
ฟังนะแล้วจำแล้วร้องให้เหมือนเดี๋ยวเด็กออกเลย ฟังหัวปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังเห็นที่ต้องตายแน่
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ๆนี่แหละ
เดี๋ยวถ้าร้องแล้วไม่ออกเอาร้องเลยนะ
ออก ร้อง ออกแน่นอนอ่ะ
ว่าปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังอย่างเนี้ยต้องตายแน่แน่แน่ ไม่ตายอ่ะ
ตาย ตายหาเธอร้องเงี้ย ร้องจำสิจำ
ก็มันไม่ถนัดแบบนี้อ่ะ
เอาที่ร้องเคยร้องเลย
ได้เลย
ร้อง
ออกแล้วนะ
ร้องให้ดีด้วยเดี๋ยวช่วยลุ้น
ว่าเจ็บอะไร
อ่ะ
ใน เรา ก็คงไม่เท่า เจ็บท้องแม่ควรคร่ำร่ำร้องให้ลูกในท้อง คลอดง่ายแม่รักลูกแท้จริง
อืม
ไม่ว่าเป็นหญิง หรือ
อ่ะดึง
ชาย เสียง
แล้วนางก็ประสูติ
โอ้ย โอ้ย พระสิงหา ยิง
ได้ยินแต่เสียงเด็กครับพี่น้องยังไม่เห็นตัวเด็กเลยครับ
ยิง โอ้
เลยต้องแหวกดูครับ
ย เดี๋ยว จะบ้าหรือไงเนี่ยทำอะไร
อะไร หาเด็ก
หาเด็กแล้วมาหาอะไรตรงนี้
เอ้าไม่หาตรงนี้แล้วหาที่ไหนแล้วก็เด็กมันออกตรงไหนแล้ว
มันอาจจะมันอาจจะพุ่งไปก็ได้ เดี๋ยวใครคนวางเด็กเนี่ย ได้ไหม
วางให้มันดีเว้ย
โอ้ย
เอ้าออกแล้ว
ไปแล้ว
ชัดเลยแป๊บ
ดีสิพระสิงหรา
เฮ้ย
ตายแล้วไอ้คนใจร้ายใจดำนี่แกจะฆ่าลูกฉันใช่ไหมเนี่ยฮะ
ตัดสายสะดือ
โอ้ยแล้วไม่บอกหญิงเราบอกก่อนสิ